นี่เข้า free spin จริงป่าวะเนี่ย โอ้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องเฮียนนท์คลองแปดนะฮะกับ SLOTXO แล้วเราอยู่เกม Peach Banquet มันอ่านว่าอะไรวะ <laughs> ยอด bet ต่ำสุดอยู่ที่ สอง บาทนะฮะ แล้วก็สูงสุดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ สองร้อย นะฮะ ดูสิน่ะสองร้อย ครับ วันนี้เราก็จะเล่นเพียงแค่เออหนึ่งร้อย บาทพอละจากทุน สี่พันเก้าร้อย ครับ info นี่ครับ ข้างบนก็มีทั้ง scatter เนี่ยจะเป็นตัวกระต่ายนะฮะ แล้วก็ Y เนี่ยเป็นรูปผู้หญิงนะฮะอ่าแล้วก็มีให้เลือกครับ แล้วก็มีทั้งหมด ยี่สิบ ลาย ถ้าเกิดผมเข้า free spin เนี่ย ผมจะเลือกไออันที่น้อยที่สุดเลยนะ เพราะมันคูณเยอะ เออ ใส่ไปยังไม่เออเขาเรียกว่ากดแบบรวดเร็วนะฮะ เรารีบเรารีบ <laughs> ไปครับสามครั้งแล้วครับ ก็สามครั้งครับมาฮะหนึ่งร้อยสิบบาทไม่มีอะไร ไม่ตื่นไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้น <laughs> อืมมาแค่ตัวเดียวครับ เนี่ยไอตัวกระต่ายเนี่ยนะครับ คือตัวเข้าเอ่อโบนัส feature นะฮะ หรือตัวเข้า free spin นั่นแหละ อ่ะ ยังไงต่อ เอ้ย มาอืมมาแค่ตัวเดียวครับ มาแค่ตัวเดียว เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เข้าเปล่า มาเปล่า มา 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 มาอืมไม่มาครับ มาแค่สองตัวฮะสองร้อยฮะ มาสามตัวก็น่าจะ เอ้ยเอ้ยเฮ้ย มาอีกแล้ว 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 มา มาอืมยังครับ <laughs> โอ้โห มันเข้ายากเข้าเย็นจังวะ เนี่ยมัน มันหลอกล่อเราสองรอบแล้วนะ อะไรวะ ยังไง อ๋อ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไป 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 มาแค่สองตัวฮะ ยังไงไปต่อสิ โอ้โห เงียบมากอะ ตอนนี้ก็เข้าไปประมาณ เก้าร้อย บาท เอ้ยเอ้ยมาเปล่า มารอบ โอ้โห สามสี่รอบแล้วไม่มาสักที จะเอายังไงวะเนี่ย มันต้องเข้าบ้างดิโถเอ้ย ตอนนี้ก็เข้าเนื้อไปประมาณ เก้าพัน นะฮะ ไอ้เก้าไม่เก้าพันเก้าร้อยนะฮะ เฮ้ย มารอบนี้ของจริง มา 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 มาแล้วครับ โอ้โห นึกว่าจะไม่มาครับ ในที่สุดก็มาแล้วครับ โบนัส feature ครับ อ่า แล้วตอนนี้เราเสียทุนไปนิดเดียวเองนะ เออ โอ้โห มา มา มาเนี่ย ผมบอกเลยครับว่าผมจะเลือกไออันที่น้อยที่สุด เพราะมันคูณเยอะเนี่ย มันคูณสิบเลยนะ หก free spin คูณสิบ เราจะเลือกอันนี้ครับ ไปครับ ดูซิ แตกให้มันแบบยิ่งใหญ่หน่อย อ่า ครั้งแรกไม่เป็นไร ครั้งแรกไม่เป็นไร ครั้งสองก็ยังไม่เป็นไร เออ ครั้งสามไม่ได้แล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อ่า guest spin ครับ สองพัน ครับ อ่า ยูวันสองพัน ครับ เออ จริงๆมันสองร้อยนะมันคูณสิบแหละ เออ อ้าว ฮะ อะ อะไรวะ <laughs> นี่เข้า free spin จริงป่าวะเนี่ย โอ้ สองพันห้า เออ ก็ยังดีที่กำไรนะฮะ กำไรเนี่ยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ <laughs> ขำไม่ออกเลย <laughs> ก็โอเคละครับ โอ้ก็ถ้าใครสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
We need a miracle. We need a miracle. We need a miracle.